ทำไมต้องเสียงกันวะอ้าว
แล้วไงเนี่ย ทำไมต้องเป็นตัวสีเหลือง
นี่เหรอเอ้ยที่ถีบ
อ๋อ W คือกระโดด เฮ้ยพี่
โอ้
พี่ ทำอะไรเหรอ
นี่จับไปแล้ว
จับไงพี่ เดี๋ยว อยากรู้มันจับยังไง
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมนี่ไง นี่ไง ได้แล้วแครอท
จับไงวะพี่
ได้แล้ว
จับยังไงนะ
เฮ้ยฮึบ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  ว้า ฮึบฮึบว้าแครอท
โอ๊ยพี่หนูไม่ได้
แครอทเลย แครอทเลย
ข้างบนหรือเปล่าจัดการเลยพี่จัดการเลย
แครอท นี่ เอาที่ไหวไปหมดไปหมดเออได้เว้ย สามีสามัคคีมีอยู่จริงเว้ยโอ้ย ไอ้โว้ ไอ้บ้า แครอทไม่อยู่ตรงหน้าแต่เอาไม่ได้ไอ้ว้าหายไปแล้วด้วย
พี่
เอ้ย
พี่ พี่ช่วยด้วย
เอ้ย
พี่กอน
อะไรอ่ะ
ช่วย
มุกแค่นั้นก็เดินไม่ผ่านเหรอ
พี่ช่วยช่วย
มุกแค่นั้นก็เดินไม่ผ่านเหรอ
อุ้ยอุ้ยหนูกำลังขึ้นมาหนูกำลังขึ้นมาแล้วพี่หนูขึ้น
ขึ้นมาได้ไงวะขึ้นได้ไงวะ
หนูขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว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  มา
กูเปลี่ยนด่านได้
พี่หัวหนู โอ๊ยคอหนูหายพี่หัว
ได้ได้วิ่งไปได้
พี่หัวหนู
ผ่านอยู่ผ่าน
แครอทอยู่ไหนอะอุ้ยแครอทอยู่ข้าง
พี่ยังไงครับอยู่
เอาแครอทดิพี่แครอท
มุกมุกจะตรงนี้มุกจะตรงนี้จะจับพี่ดิเอาแค่ก่อน
แครอท พี่
เออแครอท
มาแล้วพี่มาแล้วไป
เอ้ย
ไปพี่
ไป ไป
ไปไป
ไป
เออ
เออ
อุ้ยข้างหลังมีอะไรอะมีแครอทหรือเปล่า
ไป
ไม่น่ามี
มีมีมี
มีเหรอ
มี
อุ้ยมีแครอท
มี แครอท เออ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออ
ไป
โอ้ยชีวิต
เออพี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไปพี่ขึ้นไป
เอ้ย
เอ้ยพี่หนูขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้หนูเออ
เออ
มาพี่หนูมาแล้วหนูมาแล้วพี่กรณ์หนูมาแล้ว
โอ้ กูถึงเลยวะเนี่ยโอ้ถึงเลยเจ๋งว่ะ
พี่เกิดอะไรขึ้นนะ
ถีบกูไปตั้งไกลไอ้บ้าเลย เรียบร้อยตก โอ้ย ไป
ไปพี่มา
ไอ้เกิดไอ้เกิดเออไปไปไป go go จับขาพี่ไว้ จับขาพี่ไว้
ไปพี่
จับขาพี่ไว้
ไปเอา
จับขาพี่ไว้
อยู่พี่
เออ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพี่จับหนูไว้พี่จับจับจับเออไปเก่งไว้โอ๊ย
เอา เดี๋ยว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 หยุดก่อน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 เอาแครอทมาแครอท
โอ๊ย พี่ก่อน
ตกป่วยนะตกป่วยอย่างนี้
มาพี่มาแล้วมาแล้วพี่จับตูดด้วย
จับตูดจับตูดด้วยเอออย่าปล่อยนะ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 
พี่อย่าปล่อย พี่ปล่อยทำไม เออไปต่อพี่ไปต่อ
เออ เออเออ เออไปด้วยกันไปด้วยกันโดดกระโดดกระโดดดิไม่กระโดดแล้วโอ้ยกระโดด
พี่
เอาแครอทมาก่อน ไอ้พวกแครอทมา
ไปแล้วไม่รอพี่แล้ว
จะตายไอ้พวก แบ่งรอดได้ไงวะแบ่งรอดเอ้ย
ไปแล้วพี่ ไป
ไอ้ตัวนี้ไง
พี่ก่อน
เอ้ย
พี่ก่อน
เออขอฟังเออไอ้ไก่ไก่ก็ไว้เออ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 
ไป เดี๋ยวหล่น
เออเออเออวางด้วย
ไปแล้ว ไปเลยพี่อ้า
กูตายไอ้มุกแม่งหักกูตกด้วย ลงมา
ไปพี่ไปเดินไปตาม
ไปเลยครับ บ้าเลย
ไปพี่ไป
เอา ไปยังไงเรา
รอ
สู่ความมุ่งหวังเลย ไป วิ่งยาวส่งแกไปด้วยวิ่งยาวส่งแกไปด้วย วิ่งยาวส่งแกไปด้วย
ไม่รอดแล้ว
ไม่ได้
คือขาหรือมันอ่อนแรงกระโดดกระเดียแล้วพี่อย่าลากอย่าทรมานหนูเลย พี่ไปก่อน
นี่พี่มาแล้วมุก
พี่ช่วยหนูด้วย
ไม่มาแล้ว พี่จะช่วยแกได้วะก็อยู่ฝั่ง
ได้แล้วพี่ หนูได้นะไง
ตี
พี่อย่ามาพี่เออพี่ดึงหนูไปพี่หยุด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  ปล่อยหนูพี่ปล่อยหนูพี่อย่าพึ่ง
เนี่ย
สวยพี่สวย อุ้ยได้แล้ว
เออ เออไป
ไปเลย
ไป
พี่กดอุ้ยอุ้ย
ไป เราจับกันไว้
อะไรวะเนี่ย
เราจับกันไว้แล้วก็โดนขึ้นไปเออ
ไม่พี่แครอทแครอทแครอทพี่แครอทมาพี่โอ๊ยโอ๊ย
เอาแค่เอาแค่เอาแค่ ผู้หญิงยังไงอ่ะผู้หญิงไม่ได้เอากูขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน
พี่ขึ้นไป
ขึ้นไปก่อน เออ
เออเออเออแล้วก็
เอาขึ้นเอาไว้
เออมาพี่มา
เอาขึ้นไป
เออเออ
เออเอาไอ้เหี้ยเอาไปตายไม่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 ตายเรือจะหมด เรือจะหมด
พี่
เรือหมดเรือหมด
มาเลย
ไปแล้ว
มาเลย
โบกนิดเดียวเออ
จะพาพี่มา
เราต้องรวมพลังกัน
มา
เราต้องรวมพลังกัน เราต้องรวมพลัง
มาเลย
เราต้องรวมพลังกันเราต้องรวมพลังกันเราต้องรวมพลังกันเราการกระโดดเออเราต้องแข่งกัน
ไป
เราต้องรวมพลังกันเราต้องรวมพลังกัน อีอย่างหัว
แค่เราอยู่ไหนอะ
แกจะกลับมาทำไม ทีมฉันทีม ทีม ทีมเออก็กูตายด้วยเลยเจ๊สิบไก่ไหว โอ้ย เออ
พี่สู้เขาพี่อย่าตายไปอันขาดนะพี่นะ เอ้ยพี่จัดการเลยพี่กรณ์ พี่หยิบมาพี่หยิบมาพี่หยิบมา สุดยอด เราต้องผ่านพี่
ไปแล้วมุกกู มุกกูมุกกู
โอ้ยพี่ใจเย็น
มุกกูมุกกู
พี่
พี่ไปได้ยังไงพี่ทำได้ยังไงมุกกู
กูไม่ทราบพี่
เออเออ
หนูมาแล้วพี่หนูมาแล้วอ้าว
แกช้าไป
อะไรของพี่อ่ะ
เออ
ไม่พี่เดี๋ยวหนึ่งดูสาธิตให้ดูพี่โอ้ยพี่พี่สวย
เออ
เอาพี่ตายอีกแล้วพี่ทำอะไรลงไป โอ้ย ไปพี่เราค่อยๆไปพี่อย่าลืมพี่ตรงนั้นมีนี่
อ่ะ
เหรอพี่
กูว่าตรงนั้นแหละ นั่นไง
สู้แกเอ้ยได้ไงวะสู้เขาพี่ก่อนสู้เขาพี่สู้เขาพี่
โอ้ยเบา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 
โอ้ยพี่สู้เขาพี่พี่สู้เขาพี่ พอใจเย็นพี่ใจเย็น
มันจะเวลาแล้วมุกมันจะเวลาแล้วมันจะเวลาแล้ว
พี่ข้างหน้ามีหลุมพี่
มันจะเวลาแล้วมุกมันจะเวลาแล้วมุก
โอเคไม่เอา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 
มุก
หนูจะไม่ตายตรงนี้อีกแล้วพี่หนูมั่นใจว่าหนูไม่ตาย
easy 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 นะมุก
แบบหนูไม่ตายหนูไม่ตายพี่หนูไม่ตาย
โอ้
หนูไม่ตาย
มุกนิดเดียว
ไม่ตายแล้วพี่
นิดเดียว นิดเดียวมุก
หนู มา
รู้สึกไหม
หนู
รู้สึกไหม มุกจะเวลาแล้วมุกจะเวลาแล้วเหี้ยกูโคตรเสียวเลย อยากเกิน นี่ไงแครอท
แครอทอยู่นี่พี่ไป
จับแครอทจับแครอท
ได้
จับแครอทเออ
จับแล้วจับแล้ว
เออ
พี่ไม่ต้องกลับมาพี่ พี่ไม่ต้องกลับมาพี่ไปแล้วไปเลยพี่
มุก
พี่ไม่ต้องกลับมาพี่ไม่ต้องกลับมาเดี๋ยวหนูจับเองพี่พี่กอน
พี่กำลังตามจุดไปผมกำลังตามจุดไป
พี่กลับไปเลยพี่กลับไปเลยไปเลยพี่ไป ไม่ใช่แบบนี้ เราก็โดดมาเลยพี่ เราก็ พี่หยุดพี่หยุดพี่
อ๋อ ปกติ เอออย่าอ๋อ
ไป พี่ไม่ต้อง พี่อยู่ตรงนั้นไป
เออ
พี่มาทำไมพี่ ไปเลยพี่ไม่ต้องกลับมาพี่ ไปเลยพี่ กลับก่อน โอเคแล้ว
มันต้องไปคู่กระดาษตรงเนี้ยไปไม่ได้
มาแล้วพี่หยุดหยุดหยุด พี่ กอน
โม
ช่วยดึง
ทำอะไรวะเนี่ย
ดึงดึง
แล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย
ดึง ดึงหนู
โม โมพี่จับไม่ได้พี่จับไม่ถึง พี่จับไม่ถึง
พี่ช่วยหนูด้วย ละ อุ้ยพี่มันพี่จับได้มันจับได้มันจับได้ละ พี่ดูจับได้แล้วพี่ดู เอ้ยพี่ก้อนมา
ไอ้รอดได้ไงวะไอ้เหี้ย รอดได้ไง
พี่จับดูไว้ เออ ไปเลยพี่ไปเลย
เร็ว เร็ว
ชิบหายแล้วพี่ผ่านแล้ว
เร็ว เออผ่านแล้วเว้ย
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ววู้วู้วู้เอ๊ะ
เฮ้ย
มุกลากของเยอะ
หนูกำลังมาช่วยพี่หนูกำลังมาช่วย
เออ
มาพี่ปล่อยมือ กระโดดขึ้นมาพี่กระโดดขึ้นมา เอาวะ
ใช่ใช่ใช่ มุก สภาพเดิม
ไปแล้วพี่หนูไปแล้ว
มุกสภาพเดิมเลยวะ
พี่ปล่อยมือดิพี่ พี่อย่าเพิ่งตายพี่หนูกำลังไปช่วยพี่ไม่หนูไม่ช่วยพี่นะ พี่
อ่านได้ไงวะ
พี่แครอทพี่ แครอทพี่ก้อนแครอทพี่
สู้ๆนะ มุกสู้ๆ ไม่รู้มุกทำได้
พี่ทิ้งแค่หนูเอาแครอทไปคนเดียวเนี่ยนะพี่
ใช
โอ้ my god โอ้โห
่ มุกสู้ๆนะ
มันจะปวดมากนะ มาแล้วพี่ มาแล้ว หนูมาแล้วพี่หนูมาแล้ว ไหน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยแล้ว มาแล้วพี่ ว้าว
ผ่านเห็นเปล่าพี่บอกว่ามุกทำได้ ไป ไป
ปล่อยเถอะพี่จริง เฮ้ยพี่เจอแค่รถแล้วพี่เจอแค่รถ
เอาแคลมา เออ
เดี๋ยวดูจะจัดการเองพี่ดูจัดการเอง ดูจะดู ก่อนอย่าตายเชียวนะพี่ แต่หนูพี่ หนูตา
โม
ย
กจะผ่านอยู่แล้ว อีหยัง เอา ตามก
พี่หนูกำลัง พยายามไปแล้วพี่หนูมาแล้วพี่หนู
หัวขาดหัวขาด เออขึ้นได้แล้วเว้ย
เออพี่กันไปพี่
มุก เอาไงวะ มุก
พี่ใจเย็นๆพี่รอหนูแป๊บนึง พี่รอ
อยู่แครอทดิ อยู่แครอท
พี่รอหนูแป๊บนึงพี่
อยู่แครอท มุก พี่ขอความหวังไว้ให้แก พี่ขอความหวังไว้แล้วพี่ จอกจากโลกนี้ พี่ไปต่างโลก
อะไรพี่
พี่ไปต่างโลก
พี่ทำอะไรกับแครอท
สู้ๆนะ พี่รู้ว่าทำได้ จำได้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 เออจำได้จำเออเก่งมากลูก เออ มันคือมื้อเย็นของเรา มันคือมื้อเย็นของเราแล้วไปเกาะต้นไม้ทำไมนะ เออ ผ่านแล้วเว้ย